สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มีคุณลุงขาประจำนะคะ มาจอดรถซาเล้งที่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟัง คุณลุงน่ารักมาก ขยันขยันนะคะ มาขายปลาทู
ครับ
ลุงเอามาโชว์หน่อยถาดใหญ่ๆเอาถาดใหญ่ๆมาให้โชว์หน่อยจะถ่ายให้ดู
ขอบคุณครับ ได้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 
ถาดเมื่อกี้นะ ขอบพระคุณขอบพระคุณเมื่อกี้มีน้องคนสวยมาอุดหนุนละพ่อลุงจะจิตใจดี เนี่ยมาขายมาขาย
ได้ดูได้
ลุงไม่ต้องวางนะยืนเฉยๆให้โชว์เฉยๆอ่ะ
สวย
โอ้ยสวยงามขายตัวเท่าไหร่คะคุณลุงคะ
สวยสวยตัวละ 40 35
ตัวละ 40 35
อ่า
แล้วก็ลุงรับปลามานึ่งเองเลยใช่ไหมคะ
นึ่งเองครับนึ่งเอง
โอ้ โอเคโอเค แล้ว35ก็3ตัว100ใช่ไหมคะ
3 ตัว 100
โอ้เดี๋ยววันนี้หนูจะเหมา3ตัว
<laughs>
<laughs> เหมา3 ตัวเหมา3ตัวแล้วก็สามารถปลาทูส่วนมากลุงรับมาจากไหนคะเนี่ย
อ่า มายัง ก็มาจากรามคำแหง
อ๋อเขามาส่งให้อีกทีนึง
ก็มาส่ง
อ๋อโอเคนึ่งมาแล้วหรือนึ่งเอง
นึ่งมาแล้วสุกแล้วครับ
อ๋อมาแบบเป็นแพ็คเป็นถาดมาเลย
อ๋อ อ๋ออันนั้นไม่ได้นึ่งปลาสดเราไปรับปลาสด
อ๋อ อ๋อรับปลาสดแล้วก็
เรามานึ่งเอง
อ๋อแล้ววิธี
เออ มานะ
โอเคเดี๋ยวลุงเมื่อย โอเคโอเคเนี่ยดูสิ แล้วก็การนึ่งก็มีเทคนิค พิเศษใช่ไหมคะ เทคนิคพิเศษ
น้องก็ต้องแ
แล้วลุงขายหมดไหมคะ
ก็หมดอยู่
อ๋อ
แต่ที่วันละหมดทุกวันละส่วนมากก็หมดทุกวันละ
ไปที่ไหนบ้างจ๊ะไปที่ไหนบ้างจ๊ะ
มันก็มาถึงเราเนี่ยก็เข้าแฮปปี้แลนด์เนี่ยเข้าไอ้หมู่บ้านสระแก้วก็กลับแล้ว
อ๋อมาเดี๋ยวหนูใช้คนละครึ่งใช้คนละครึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง เดี๋ยวนะหนูจะกดรหัสก่อนนะคะคุณลุงขา ป้าแต๋วปลาทูไหมจ๊ะ ปลาทู ปลาทูสวยๆ <laughs> สแกนนะคะสแกน อุดหนุนค่ะอุดหนุนกันนะคะคุณลุงมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่าได้เลย
มา จัดไป100 บาทถ้วน นะคะ วันนี้หนูยังเหลืออีกตั้ง50เลยค่ะลุง ปลาหนูเต็มตู้เย็นเลยหนูสั่งมาแต่ว่าทานไม่ค่อยไหวเลยทำไม่ทัน8 8 8 8ไม่เสียเนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้ไม่เสียง่าย
ถ้าเสียซ่อมได้ไหมลุง ฮะ
อะไร
ถ้าเสียซ่อมได้ไหม
ปลาทูเหรอ
ใช่ <laughs> ลุงไปแล้วโอเค
<laughs> ครับขอบคุณครับมา
ขอบคุณจ้าขอบคุณ <laughs> จ้ายินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
love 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 ลุงขับรถดีๆนะจ๊ะ ถ้าเกิดผ่านมา4-5 วันนู่นแหละ กว่าจะหมดอ่ะกว่าจะหมดนะคะ bye bye ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเอาสตาร์ทไม่ติดซะแล้วไป bye bye ได้แล้วนะคะ ทุกคนนะคะปลาทู คนละครึ่งคนละครึ่งนะจ๊ะ ลูกค้า เราเพิ่งจะกลับไปเมื่อกี้อ่ะโอ้โหหนักตึ๊บเลยค่ะทุกคนหนักตึ๊บเลยนะคะปลาทู ให้ดูให้ดู3 ตัว 100 3 ตัว 100 3 ตัว 100ให้ดูกันนะจ๊ะ โอ้โห อุดหนุนคุณลุงนะคะอุดหนุนคุณลุง ขออภัยไม่ได้ตั้งกล้องนะคะทุกคน ไม่ได้ตั้งกล้อง อ๋อเขาห่อแบบ ตัวละถุงตัวละถุงนะจ๊ะ เดี๋ยวปิด พัดลมก่อนนะ ตึ๊ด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  ปิดพัดลมใช้มือเดียวอ่ะจับ3 ตัว 100โอ้โหนี่สวยมาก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  โอ้โห ดูนะคะทุกคน เรานี่แบบน่าจะเป็นปลาอยู่แล้วนะคะ ปลาเขื่อนก็เพิ่งมาโอ้ยดูสิคะ ปลาเขื่อนก็เพิ่งมา ปลา ทั้งปลาน้ำจืดทั้งปลาน้ำเค็มนะจ๊ะรัวๆกันเลย คนจ้า มาอีกตัวนึงอีกตัวนึง อ๋อ นอนเรียงกันเลยนะคะคุณพี่คุณน้องทั้ง โอ้ นี่นะจ๊ะให้ดูทำอะไรทานดียำไหมคะ ยำปลาทูไหมคะ ยำปลาทูไหม เนี่ย ยำก็ดีนะ แซ่บๆนะ ได้เลยเพราะเรามีเครื่องเคียงหมดแล้ว เราก็ยำปลาทูก็ได้แต่วันนี้ ไม่ไหวแล้วอาหารเรามีแล้วนะจ๊ะ ดูสิคะหน้างอคอหัก แล้วปลาทูก็จะมันมากเลยนะคะ มันมากๆเลี่ยมเลี่ยมเลยนะคะสดๆใหม่ๆสดๆใหม่ๆนะไม่ต้องไปถึงตลาดกันเลยเนี่ย3 ตัว 100ค่ะทุกคน เนาะ3 ตัว 100ถ้าไม่อยากจะ ยำนะคะจะไปแกงส้ม เพื่อนพิมพ์ก็จะมีหน่อไม้ดองอาจจะแกงส้มใส่หน่อไม้ดองก็ได้ค่ะทุกคนนะคะแกงเหลืองใส่หน่อไม้ดองใช้ปลาทูประมาณ2 ตัวนะคะ2 ตัว แกงส้มนี่ก็ทานไม่เบื่อนะคะ ทานไม่เบื่อ ส่วน ถ้าจะ ทอด ทานกับน้ำพริก ก็เราก็จะเก็บ ไว้1 ตัวนะคะไว้ทอด หรือย่างนะย่างกับเตา อบนะคะย่างกับเตาอบ แล้วก็ทานกับน้ำพริก ก็ทำให้เราไม่ต้องไปทอด ให้ อมน้ำมันเนาะ นานๆทานของทอดสักครั้งหนึ่งนะคะทุกคนนะคะ โอ้ทำอะไรดีทำอะไรดีอาหารการกินเดิมๆเดิมๆเราก็ต้องเก็บอันดับแรกต้องเก็บ ใส่กล่องใส่กล่องไว้ก่อนนะคะทุกคนไปกันหากล่องหากล่อง ต้องถือโทรศัพท์ <laughs> เพราะว่าเรา ไม่มีที่วาง ตั้งกล้อง นี่ได้แล้วนะคะกล่องกล่องกล่อง กล่องกล่องกล่อง ใส่กล่อง ดีกว่า ดีกว่านี่ ใช้ใบตองห่อ นี่ทำแบบที่ พ่อค้าเขาทำนะจ๊ะ ห่อ ไม่หมดนะคะกล่อง ขามันจะหักขามันหางมันจะหักเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เดินทั้งวันมากล่องนี้แล้วกันนะจ๊ะ กล่องนี้นะจ๊ะยาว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  ได้แล้วนะคะ จัดไป จัดไปจัดไป กล่องนี้ ได้กี่ตัวเนาะ กด หนึ่งตัว กลับหัวกัน สองตัวนะจ๊ะ ได้ไหมเนาะได้ไหมเนาะ พี่น้องโอ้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  ก็ไม่เป็นไรเนาะได้สองตัว ปิดเอาไว้ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ อีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ นี่ โอเคอีกหนึ่งตัว ตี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 ถุง สองตัว เราก็จะเก็บ เข้าตู้เย็นนะจ๊ะ ไปกันไปกันตึ๊ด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  เก็บเข้าตู้เย็น ตู้เย็นตู้เย็น เยอะเลยนะคะเยอะ ไม่แน่ใจว่าจะ มีที่ให้เราเก็บไหมจ๊ะ มีที่ให้เราเก็บไหมเอ่ย ดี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  ดีดี ดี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  ดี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  เก็บใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็น ที่ไหนดีจ้าที่ไหนดีจ้า ที่ไหนมีรัก ที่นั่นมีทุกข์นี่ ไปนะคะก็ลองกล่องเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนพิมพ์สะสม ก็จะมีของ พวกพริกแกงพวกน้ำพริกแห้งๆแล้วก็ ปลานะคะก็แยกไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นผักบ้างผลไม้บ้าง พวกกล้วยดอง หอมดองมะเขือเทศมะขามป้อมมะยมดองนะคะ โชว์สักหน่อยมะยมดองนี่นะคะ มะยมดองดองเดี๋ยวเราจะมาตำ ดองแล้วก็จะมาตำนะคะทุกคนนะคะ เยอะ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 เช็ดหน่อยนะคะ เยอะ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 คลิปนี้นะคะ <laughs> เยอะเยอะให้ ดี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  ดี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  ในว่าไม่ลืม ไม่ลืมสัญญาที่เคยผูกพัน ที่จริงเหมือนดังพูดเลยสักครั้ง ที่จริงเหมือนดังพูดเลยสักทีไม่ทันถึงปีแล้วพี่ ก็ลืม ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ในว่าไม่ลืม ไม่ลืมไม่เลือนเหมือนเดือน คู่ฟ้า เรียบร้อยเรียบร้อย นะคะ ว่างก็ อันนี้ ล้างล้างล้าง ความสะอาดนะจ๊ะนะจ๊ะ มีความรักรัก ไม่ฟัน แล้วพี่ก็ลืม ดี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  ดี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  ดีดีดี ฝากไว้ตากแห้งๆก่อนนะจ๊ะ จ้าทุกคนนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะทุกกำลังใจ ที่ติดตามเพื่อนพิมพ์ ชาแนล ขอบพระคุณนะคะขอให้โชคดีมีความสุข กด love กดไลค์กด Subscribe ให้กันนะจ๊ะขอบพระคุณขอบพระคุณสวัสดี สวัสดีนะคะ